สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ของส้มโอทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ส้มโอเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวรถตู้เข้าใหม่ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดีเซลเกียร์แมนนวลนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ภายในนะคะ แต่งตัวเบาะ วี ไอ พี พร้อมใช้มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่กำลังสนใจตัวรถตู้อยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถตู้เข้าใหม่นะคะ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมแน่นอน กรณีนะคะ ลูกค้าอยากเช็คประวัตินะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศค่ะ ตัวรถนะคะไม่มีการตัดต่อตัดแต่งเครื่อง รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิม รับประกันไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่สำคัญคันนี้ภายในได้เป็นตัวเบาะนะคะ ปั้น วี ไอ พี นะคะ เป็นตัวเบาะ วี ไอ พี ติดม่านรอบคัน สามแถว เก้าที่นั่งลงล้อแม็กยางปี สองพันยี่สิบสอง มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง สอง หก หนึ่ง นะคะ เบอร์ปักหมุดอยู่ในคลิปนี้ด้านล่างให้แล้วเรียบร้อยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ เกียร์แมนนวลหรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ เป็นตัวรถตู้หน่วยงานปลดระวางสีบรอนซ์เงินโม่งใหญ่นะคะ ที่ลูกค้านะคะเรียกกันนั่นเอง ภาษีพรบต่อให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ครบเลย กรณีจัดไฟแนนซ์จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ มีเครดิตนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ผ่อนเริ่มต้น เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ กรณีได้ดอกเบี้ยพิเศษประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องใช้เงินเลย สนใจก็สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดได้เลย เดี๋ยวมาดูนะคะ รายละเอียดของรถคันนี้นะคะสำหรับรายละเอียดรถ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดีเซล คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์แมนนวลนะคะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนกับสี่พัน กิโลเท่านั้น ได้ม่านรอบคันติดฟิล์มมาเรียบร้อย ได้ตัวเบาะ วี ไอ พี นะคะ ราคาตั้งขาย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ล้อแม็กยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยมาพร้อมกับตัวจอกลาง เป็นจอ Android นะคะ ติดลำโพงให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะบอกเลยว่าราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปกติไมล์แสนต้นเนี่ย เขาไม่ขายกันราคานี้นะคะ ขายกัน เจ็ดแสน เกือบ แปดแสน เลย มาพร้อมกับตัวเบาะภายในนะคะ แต่งมาพร้อมใช้งาน สนใจคันนี้ติดต่อเบอร์ปักหมุดได้เลย หรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงที่ทออโต้นะคะ ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลย หรือว่าสนใจจองรถนะคะ สนใจเป็นคันนี้เลยก็สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ยินดีให้บริการ ยินดีให้คำแนะนำและยินดีนะคะตอบในส่วนของตัวข้อมูล หรือว่าลูกค้านะคะ สนใจการออกรถแต่ไม่มั่นใจว่าออกได้ไหม หรือสามารถ ออกในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ ติดต่อได้เลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันบ้างนะคะ อันนี้เปิดตัวภายในไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วสำหรับนะคะรายละเอียดสันเงาคมรถต่างๆนะคะ รถผ่านการปรับสภาพเก็บงานมาเป็นที่เรียบร้อย รับประกันค่ะไม่มีนะคะ โดนโครงสร้างแม้แต่จุดเดียวน็อตไม่มีรอยขยับเลย มาพร้อมกับในส่วนของตัวโครเมียมเงาๆนะคะ กระจังหน้าโครเมียม ตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะ ไม่มีฝ้าขึ้นนะคะ และในส่วนของตัวกรอบไฟเองนะคะ โคมไฟหน้าเนี่ยไม่มีรอยร้าวเลยสภาพสวยหมดนะคะ ตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แสนกับ สี่พัน รถสวยอยู่แล้วค่ะ การเช็คประวัติเข้าศูนย์ตรง เป็นรถหน่วยงานปลดนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กยางกู๊ดเยียร์นะคะ คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ซุ้มล้อภายในสภาพสวยค่ะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าตัวรถอย่างที่บอกเราการันตีเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย กระจกแท้เดิมปั๊มโลโก้โตโยต้าทุกจุดทุกมุมนะคะ สภาพภายในรถสวย มาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนนะคะ กับอีก สี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวทำการสตาร์ทให้ดูนะคะ เสียงเครื่องณปัจจุบันเลย อันนี้เลขไมล์ณปัจจุบันนะคะ รับประกันไมล์แท้เดิมเช็คประวัติได้นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวจอเครื่องเล่นนะคะ Android ตัวเกียร์นะคะ เป็นแบบเกียร์ manual ห้า speed นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟระบบไฟต่างๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวพัดลมต่างๆนะคะ สภาพการใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ สภาพภายในสวยมาก ไม่มีรอยฉีกขาดติดม่านรอบคันมาเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะคะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าจบราคาหน้าป้ายนะคะ อย่างอันนี้ก็ปั๊มแท้เดิมโตโยต้านะคะ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมแน่นอน อันนี้ก็ปั๊มโลโก้โตโยต้าเช่นกันค่ะ หลักๆนะคะ เวลาลูกค้าดูก็จะเป็นในส่วนของตัวพวกยางขอบประตูนะคะ ต่างๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันเลยว่ารถนะคะ ไม่มีโดนโครงสร้างแน่นอน ไม่มีการถอดงัดแงะนะคะ ของตัวน็อต มาดูรถจริงได้เลยนะคะ สภาพรถสวยๆ ที่สำคัญค่ะ ตัวรถพร้อมใช้งานนะคะ ภายในได้เป็นตัวเบาะ วี ไอ พี นะคะ มาพร้อมกับตัวคอนโซลกลางนะคะ เป็นตัวคอนโซลกลางไซส์กลาง และนะคะ ตัวกระจกนะคะ ด้านข้าง อันนี้ก็ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ยังเป็นในส่วนของตัวกระจกบานเลื่อนอยู่นะคะ ไม่ใช่กระจกนิรภัย ได้ในส่วนของตัวที่นะคะ ทุบกระจกฉุกเฉินติดลำโพงมาให้แล้วนะคะ สภาพหลังคาภายในนะคะ หรือว่าเป็นหลังคาด้านบนนะคะ ยังไม่ได้มีการบุแต่สภาพหลังคาสวยมากนะคะ บุข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสีดำนั่นเองนะคะ ถือว่าสภาพรถค่อนข้างสวยเลย กระจกแท้เดิมทุกจุดทุกมุมนะคะ รับประกันเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็รายละเอียดของตัวโคมไฟหลังนะคะ สภาพสวยไม่มีรอยร้าวนะคะ ไฟแท้เดิมตัวไล่ฝ้านะคะต่างๆนะคะ ไล่ฝ้าเนี่ยก็ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นกันนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ปั๊มแท้เดิมโลโก้โตโยต้าเช่นกันค่ะ ก่อนส่งมอบนะคะ การดูแลหรือว่าการปรับสภาพเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถที่ธอร์ออโต้นำมาตั้งขายนะคะ เป็นรถสวยคัดเกรดคันนี้นะคะ อย่างที่บอกเป็นตัวเบาะ วี ไอ พี นะคะ ปั้นทรงตัวสามแถวเก้าที่นั่งนะคะ เป็นตัวเบาะทรงพิพัฒน์พงษ์และตัวเบาะสภาพสวยทุกจุดทุกมุมนะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นเบาะนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ อย่างตัวนะคะ ฝาท้ายนะคะ ตัว L สภาพสวยไม่มีรอยขยับนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเสาตัว R นะคะ ตัวเชื่อมตัว R ก็ไม่มีรอยขยับเช่นกันค่ะโช้คการใช้งานหลังนะคะ ปกตินะคะ อันนี้ก็ตัวโคมไฟเดิมของตัว Toyota เช่นกันนะคะ สภาพสวยหมดนะคะ โช้คการใช้งานไม่มีเสียงนะคะ ด้านหลังก็บุหนังมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ติดม่านมาแล้ว คันนี้ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จบราคาหน้าป้ายได้เลยไม่ต้องกังวลนะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์จัดเต็มได้มีเครดิตไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ปักหมุดได้เลย หรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ ก็สามารถติดต่อส้มโอได้เช่นกัน ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมในข้อมูลด้านไหนนะคะ ยินดีให้บริการเลย ภาษีพรบต่อให้นะคะ มาพร้อมกับตัวรายละเอียดรถผ่านการปรับสภาพ ออกรถที่ธอร์ออโต้นะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือกรณีนะคะลูกค้านะคะ ออกรถไปแล้วมีบริการหลังการขายเป็นในส่วนของตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนานสูงสุดถึงหนึ่งปีเต็มเลยนะคะ และที่สำคัญมีในส่วนของตัวประกันเครื่องยนต์เกียร์นะคะ ระบบไฟรอบคัน มีในส่วนของตัวการดูแลระบบเบรกให้นะคะ เพราะว่าปกตินะคะออกรถเนี่ยถ้าลูกค้านะคะ ได้แต่ตัวประกันปหนึ่งปสองบวก มันก็จะไม่คุ้มครองเยอะนะคะ มันก็จะเป็นแค่ในส่วนของตัวการเคลมเกี่ยวกับตัวอุบัติเหตุเท่านั้น แต่ในส่วนของตัวรถเองนะคะ เรามีประกันหลังการขายให้นะคะ เบื้องต้นเนี่ยลูกค้าสนใจก็สามารถแอดนะคะไลน์จากเบอร์ปักหมุดข้างล่างนะคะ เดี๋ยวให้รายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมให้ และนะคะ ตัวเงื่อนไขตรงนี้ก็เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดด้วย เรื่องในส่วนของตัวการจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเครดิตของลูกค้าด้วยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยรายละเอียดได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ได้เลย เดี๋ยวส้มโอจัดในส่วนของตัวข้อมูลเพิ่มเติมให้ต้องการดูจุดไหนมุมไหนนะคะ สามารถแจ้งได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตตัวรถเข้าใหม่นะคะ สภาพสวยๆว่าที่ธอร์ออโต้มีรถเกียร์ manual เข้ามาอีกหนึ่งคันเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีในส่วนของตัวคลิปอัปเดตนะคะ ลูกค้ากดติดตามช่องส้มโอไว้เลย เดี๋ยวจะมีตัวอัปเดตล็อตรถตู้นะคะ ให้ดูกันชัดๆว่ามีคันไหนบ้างที่ยังว่างอยู่ และมีไมล์เท่าไหร่บ้างนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของส้มโอกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ